สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทสนุ๊กคาร์เสียงอีสานเสียงหวานๆคนเก่าคนเดิมนะคะ มากับรถสวยๆเข้าใหม่นะคะ เป็น โตโยต้า REVO สองจุดสี่ อี นะคะชมปี สิบแปด ราคาตั้งขายเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยค่ะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ กระจังหน้านะคะบ่แตกบ่หักค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะลูกค้าพร้อมกับไฟตัดหมอกสีสม่ำเสมอสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ สีที่สวยแบบนี้ค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาเกียร์ออโต้เมื่อนี้ห้ามพลาดนะคะ ลูกค้ารถเข้าใหม่นะคะ ดอกยางนะคะแม็กสภาพสวยๆเลยค่ะ ดอกยางแน่นๆหนาๆนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะได้เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้า แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าดอกยางแน่นๆหนาๆเลย ซุ้มล้อนะคะเดิมๆจากโรงงานค่ะบันไดข้างสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลย เบ้าจ้าประตูนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ กระจกนะคะ เดิมแท้แน่นอนทุกบานค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า เบาะสภาพสวยๆนะคะ เป็นเบาะผ้าสภาพสวยๆบ่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้ารถสวยคุณภาพเกรด เอ นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะคอนโซลด้านหน้านะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ลูกค้า Air Bit นะคะ เกียร์ออโต้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าหนาเลื่อนไม้สวยๆแบบนี้ค่ะ ไม่เดิมไม่แท้แน่นอน ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ รถสวยคุณภาพเกรด เอ นะคะ รับประกันนะคะ เพดานด้านบนสภาพสวยๆค่ะ รับประกันในส่วนของโครงสร้างนะคะ เดิมๆค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ รถบ่มีชนหนักแน่นอนค่ะ แผงประตูนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยนะคะ รถสวย สามารถออกรถได้ทุกอาชีพค่ะสำหรับพี่ๆนะคะ เครดิตดีประวัติดีจะเต็มฟรีดาวน์เลยค่ะบ่ต้องใช้เงินออกรถเลยจักบาทเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่ได้เลยนะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนาะบ่ต้องห่วงนะคะ มีพี่ๆไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ แม็กสภาพสวยๆค่ะโตคาซี่ทุกอย่างนะคะ เดิมๆค่ะรับประกันนะคะ เดิมแท้แน่นอน รถสวยๆนะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ นี่เลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวเปิด liner ให้มึงนะคะ liner นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานรถทุกคันนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ พี่ๆอยู่ต่างจังหวัดเด้อบ่ต้องห่วงค่ะ มีพี่ๆไฟแนนซ์แลไปเซ็นเอกสารให้นะคะ พี่ๆทำอาชีพใดนะคะ ก็สามารถออกรถกับเซลแคทได้ค่ะ ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ แถมโปรโมชั่นพิเศษนะคะขับฟรีไปเลยค่ะเก้าสิบวัน ไปผ่อนอีกที่ปี หกเจ็ด เลยนะคะลูกค้าแผงประตูสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าเนาะบอตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจอยากมาเมืองรถจริงนะคะ มาได้เลยค่ะที่ร้านสนุกค้าลมเก่าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่าถนนหลักลมเก่าอยู่จังหวัดกทมลูกค้านะคะว่าสะดวกมากเนาะว่าเป็นอย่างค่ะอยากมึงรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ แจ้งแคทมาได้เลยค่ะ หัวน็อตนะคะโครงสร้างนะคะบ่มีการแกะการขายรถทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะสีบรอนซ์เงินสีสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจติดต่อเขามาหาแคทได้เลยค่ะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้านะคะร้านสนุกค่านะคะ อ่าพิมพ์ใน Google Map นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะหาง่ายค่ะ location หาง่ายนะคะอยู่ถนนหลักลมเก่าเลยค่ะลูกค้าแวะเวียนเขามาเมืองรถกันได้เนาะ ต่อไปนะคะลูกค้าเดี๋ยวแคทพาไปเมืองในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ไปจ้า มาค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะเฮากลับมาเมืองห้องเครื่องนะคะก่อนเมืองห้องเครื่องค่ะ มาเมืองมุมกว้างๆกันก่อนนะคะลูกค้าเนาะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ เป็นเจ้า โตโยต้า REVO สองจุดสี่ อี นะคะโฉมปี สิบแปด ราคาตั้งขายเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยค่ะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีจะเต็มฟรีดาวน์ค่ะ แถมโปรโมชั่นพิเศษนะคะขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วัน ไปผ่อนอีกที่นะคะ ปี หกเจ็ด เลยค่ะ พี่ๆท่านใดนะทำอาชีพใดนะคะอย่าฝากตัดสินใจเจ้าของเด้อค่ะ ติดต่อเขามาหาแคทกันก่อนนะคะ ลูกค้าเนาะ add ไลน์เขามาที่เบอร์โทรได้เลยค่ะหรือว่ามาเมืองรถจริงได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกค้าลมเก่าร้านอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่าถนนหลักลมเก่านะคะ อยู่จังหวัดกทมค่ะ นี่เลยค่ะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะฝาครอบเครื่องนะคะบ่แตกบ่หักเลยค่ะห้องเครื่องสภาพสวยๆนะคะบ่มีคราบเยิ้มน้ำมัน ระบบไฟต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะเบรก วี เอส อ่าเบรก เอ บี เอส นะคะก็สวยๆแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะรับประกันนะคะคานบ่คดบ่หักบ่งอรถทุกคันนะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยค่ะ ลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะแคทดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะเพราะว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องหรือว่าของเหลวต่างๆนะคะ ดูแลฟรีค่ะลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยนะคะ ระบบไฟนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ ไฟนะคะนี่สายไฟต่างๆเนาะบ่มีขาดหรือว่ารั่วไหลนะคะหัวกะโหลกสภาพสวยๆค่ะ นี่เลยค่ะสครับเพจนะคะลูกค้าสติกเกอร์มออกก่อนเนาะแสดงเลขเครื่องเลขถังนะคะ ทุกอย่างครบชัดเจนนะคะลูกค้าเนาะหัวน็อตค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะฝากระโปรงนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะ เม็ดอาร์ตนะคะเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ สติกเกอร์นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งค่ะ สภาพสวยๆค่ะฝากระโปรงเดิมๆนะคะ มีตาปั๊มโตโยต้า แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจฝากติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า รถสวยๆปีใหม่ไมล์น้อย ลูกค้าไปไวมาไวแน่นอนค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ ตัดสินใจได้แล้วนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแคทล็อกรถนะคะ แล้วก็ทำเอกสารให้พี่ๆไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องเนาะบ่สะดวกมารับรถค่ะบ่เป็นหยังค่ะพ่อแม่พี่น้องมีนะคะ บริการรถสไลด์นะคะส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องเช่นกันนะคะ ลูกค้าอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสานลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยค่ะ สามารถออกรถกับเซลแคทได้เลยนะคะ เอารถสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งาน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะ มีเอกสารพร้อมโอนนะคะ ลูกค้าเล่มบ่ชำรุดสูญหายเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ ถ้าเซลแคทบอกผิดประการใดนะคะผิดพลาดประการใดเนาะต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทได้เด้อค่ะ เวลามีรถสวยๆเข้ามานะคะก็จังสิบ่พลาดกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ